เต
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
ทำไรอะทำไรอะหนูทำไรอะ โอ้โหดู ทุกคนเลยนะครับผมมาผมได้ทำการเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เพื่อผีฮาร์ดโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยพอดีมันเป็นช่วงที่ผีฮาร์ดมาแล้วก็มี map ใหม่แล้ววันนี้ก็มี skin ผีฮาโลวีนหลายๆตัวเลยที่ ไม่ซื้อไม่ได้อะ อย่าไปบอกใครล่ะเงียบๆไปเพื่อเป็นการเสียนาฬิกานับเสียเวลานี่ Heart Locker ซื้อเลยละกันนี่ Heart Locker ความแข็งแรงอยู่ที่ระดับ3ความเร็วการเคลื่อนที่3โอ้ นี่โอ้โห เฮ้ยโคตรเท่จัดเลยละกัน เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยไม่มีไม่ได้แล้วอ่ะต้องซื้อมาจัดเลยละกันนี่ <laughs> นี่มาแล้วนะจ๊ะน้องๆน้องๆ โว้ว ให้ตีไปก่อนเลยหนึ่งทีครับตีไปก่อนเลยหนึ่งทีนี่ไงตีไปก่อนเลยหนึ่งที อุ้ยเสียงดังเอาเรื่องเนี้ย โอ้ โหเสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย หวดไปก่อนหนึ่งทีหวดไปก่อนหนึ่งหุ้ยระยะมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
หวดอุ้ย <laughs> เต <laughs>
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
จะรีบไปไหน เห็นออร่าเลยเห็นเป็นออร่าเลย กูเห็นเป็นออร่าเลยเอาว่ะ เอาเรื่องจะจัดนี่ไง
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
โดนคีย์บอร์ดมาจะบ้าจะว่ายังไง เอ้าลงน้ำเหรอ โดนคีย์บอร์ดซะบ้างจะว่ายังไง เฮ้ยดึงแขน
จับมือหน่อย
นี่ขอจับมือหน่อยโอ้โหเรียบร้อยแตก ขอจับมือหน่อย เอ้า ลงน้ำนี้ก็จัดให้นี่ครับผีฮาร์ทตามมาแล้วครับผมตี ตี ตี ไหนวะ โอ้โห หูแตกตายครับแบบนี้หูแตกตาย <laughs> หูแตกตายเป็นไงเล่า ทำไรอะทำไรอะหนูทำไรอะ โอ้โหดู ว้า ไอ
หวดให้เจ็บ้ไปถึงหัวใจ
ปวดให้เจ็บไปถึงหัวใจ ไปไหนละโอ้อยู่นี่อันติ <laughs> ใช้ไอเทมไม่ได้ต้องกระโดดต้องกระโดด อี โอ้ย หูแตกตายครับหูแตกตาย เฮ้ย หูแตกตาย ไอ้ หัวตุยตุย ตุยตุย ไปไหนละ ไปไหนกันละ หูแตกตายคีย์บอร์ดมหาปลาย ไอ้ยเราต้องเก็บยาไว้ก่อนนะเราต้องเก็บยาไว้ก่อนนะทุกคน <laughs> เอาเฮ้ยมีคนช่วยพี่แจ๊ดเหรอเอ้า เอ้า <laughs> อันนี้กวนตีน เออ <laughs>
คุยกันก่อนจะรีบไปไหน
คุยกันก่อนจะรีบไปไหน เดี๋ยวซ้ำเด็กก่อนซ้ำเด็กก่อนซ้ำเด็กก่อน
เม้มปากตีแล้ว
เมมปากตีแล้ว นี่
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องนี่ไม่ร้องไม่ร้อง
ขอจับมือหน่อย
โอ้ยขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเอายำก่อนไปเอายำก่อน จำไปไหนละ โอ้ย โอ้ย เอายำกระโดดตาย โอ้ ตายซะแล้ว มานี่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขอ execute แบบใกล้ๆ
อย่างนี้ต้องโดนอะไร
นี่คีย์บอร์ดมาปะไล โอ้โห โอ้โห เที่ยอย่างเท่ ว้าว อย่างหล่อ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย